กราบสวัสดีผู้ชมที่เคารพแล้วก็สวัสดีเพื่อนๆที่น่ารักทุกๆคนด้วยนะครับอยู่กับผมรีราบีมครับแล้วก็ยังอยู่กับเกม Seven Knights Rebirth กันอยู่เหมือนเดิมนะไม่รู้ว่าจะมีกี่คลิปเนาะแล้วก็นี้ก็คือตามหัวข้อเลยนะครับคือวิธีการฟาร์มรูบี้แบบคุ้มๆสำหรับคนที่ยังไม่ผ่านด่าน สิบเอ็ด หรือ สิบสี่ เลยนะครับเหตุผลคืออะไรก็จะมาดูเลยดีกว่านะครับก็อย่างแรกเลยนะครับเวลาเราฟาร์มรูบี้เนี่ยเราก็จะฟาร์มตรงจุดขวาบนนี้ใช่ไหมครับพอเรากดเข้าไปปุ๊บเนี่ยมันก็จะมีให้ฟาร์มในด่านที่แบบว่าล่าสุดเลยนะครับแล้วก็จุดคุ้มที่สามารถฟาร์มได้เนี่ยมีทั้งหมดอ่าสามระดับด้วยกันในตอนนี้นะครับคือเจ็ดนะด่านเจ็ดเนี่ยเริ่มเริ่มฟาร์มได้แล้วแต่ไม่จำเป็นก็ยังไม่คุ้มมากนะครับในขณะที่แบบว่าเริ่มคุ้มแล้วเนี่ยจะอยู่ที่ด่านสิบเอ็ดและด่านสิบสี่แล้วก็จะมีคำถามต่อมาว่าเฮ้ย แล้วผมยังไม่มีปัญญาไปถึงด่านสิบเอ็ดอย่างตัวผมเนี่ยยังถึงแค่เจ็ดนะเราจะไปฟาร์มคุ้มๆแบบสิบเอ็ดได้ยังไงนะครับคลิปนี้มีคำตอบเนาะแล้วเราก็จะ เร่งรัดได้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะเร่งรัดให้เนาะโดยที่เราจะมาอธิบายกันต่อนะครับว่าเนี่ยขออนุญาตอธิบายอีกนิดนึงนะเมื่อเรากดต่อสู้ผจญภัยซ้ำเนี่ยโครงการระบบเนี่ยระบบในการฟาร์มรูบี้เนี่ยจะเป็นอย่างนี้นะครับคือใช้หนึ่งตัวหลักนะครับแบกสี่ตัวเด็กนะครับก็คือสี่ตัวข้างล่างนะครับแล้วก็หนึ่งตัวหลักอย่างนี้หนึ่งตัวหลักเนี่ยจะมีหน้าที่แบกจริงๆเลยคือพาโซโล่ดันได้นะครับตัวโดยที่ตัวเด็กไม่ต้องทำ damage เลยแล้วก็วิธีการได้รูบี้นี่รูบี้เนี่ยก็คือทุกๆครั้งนะครับที่ตัวเด็ก เลเวลถึงเลเวลสามสิบนะครับเราจะได้ยี่สิบรูบี้ดังนั้นการที่เราจะพาตัวเด็กไปทั้งหมดเนี่ยก็คือพาตัวเด็กไปสี่ตัวเราก็จะได้แปดสิบรูบี้นั่นเองนะครับในในแบบว่า wave ใหญ่ wave หนึ่งที่จะทำให้ตั้งแต่เลเวลหนึ่งถึงสามสิบเราก็จะได้มาทั้งหมดแปดสิบรูบี้นั่นเองอันนี้ก็คือสิ่งที่ผมจะมาเทียบ ต่อต่อต่อไปนะครับก็ประมาณนี้นะโอเคนะครับเราก็มาจบกันเลยดีกว่าสำหรับใครที่อยากจะเข้ามาเอาเข้ามาเอาข้อมูลแบบสบายๆรวดเร็วนะก็คือเราจะไปฟาร์มด่านไหนนะครับแทนด่านที่สิบเอ็ดหรือสิบสี่นะถ้าเกิดยังไม่ถึงง่ายๆนะครับเราก็ไปที่กิจกรรมเนื้อเรื่องนะเราก็เข้าไปเลยนะแล้วเราก็มากดตรงนี้นะครับตอนแรกมันจะมี stage มีร้านคงร้านค้าแล้วก็กดที่ท้าทาย A นะเราก็เลื่อนลงมาด้านล่างนะครับถ้าเกิดว่าใครยังไม่เคยท้าทายแล้วก็ไล่หัวลงมาเรื่อยๆนะครับจนมาถึงท้าทายที่ห้าและท้าทายที่หก ถ้าเกิดว่าใครเนี่ย ยังไม่มีตัวละครเยอะและใช้ตัวเรเป็นตัวแบกเนี่ยก็ผมคิดว่าน่าจะใช้เรเนี่ยในการแบก เอ ห้า ได้แล้วแน่ๆนะครับแล้วก็ เอ หก ถ้าเกิดว่าใครอยากลองหรือว่าใครไหวแนะนำคุ้มสุดจะอยู่ที่ เอ หก นั่นเองนะครับ เอ ห้า กับ เอ หก นะครับถ้าเกิดว่าใครยังไม่ถึงด่านสิบเอ็ดให้ไปฟาร์มที่ เอ ห้า แต่ถ้าเกิดว่าใครฟาร์ม เอ หก ไหวก็ไปฟาร์ม เอ หก นะครับเพราะว่ามูลค่า อี เอ็กซ์ พี ที่ได้เนี่ย เอ ห้า นะครับจะมีมูลค่าเท่ากับด่านสิบเอ็ดและ เอ หก จะมีมูลค่าเท่ากับด่านสิบสี่นี่แหละง่ายเลยง่ายๆนะครับส่วนความคุ้มค่าจริงๆแล้วเนี่ยมันเทียบกันยังไงนะครับต่างกันจริงๆเนี่ยคือด่านสิบเอ็ดด่านสิบสี่เนี่ยมันจะทำให้เราเนี่ยได้ตัวเด็กมาด้วยนะครับส่วน เอ ห้า เอ หก เมื่อเราจบแล้วเนี่ยเราจะได้แค่ อี เอ็กซ์ พี แล้วก็ก้อนไฟฉายนี้นะครับจะไม่ได้ตัวเด็กแต่กลับกันไอ้ก้อนไฟฉายนี้เนี่ยเราสามารถเอาไปแลกของในกิจกรรมได้อีกนะครับนี่ ก็คุ้มค่าเหมือนกันก็คือแลกมาให้หมดเลยนั่นเอง อันนี้ก็คือของที่เราแลกได้ทั้งหมดนะครับ ก็แลกเรื่อยๆได้ได้ยาวๆนะครับตราบใดที่เรายังไม่ถึงด่านที่ สิบเอ็ด หรือด่านที่ สิบสี่ เผลอๆเนี่ยถึงด่าน สิบเอ็ด แล้วเนี่ยเราก็ยังจะมาฟาร์มที่ เอ หก อยู่ดีเนาะเพราะว่า เอ หก เนี่ยมันได้ อี เอ็กซ์ พี เท่ากับด่าน สิบสี่ นะครับเอาง่ายๆถ้ายังไม่ถึงด่าน สิบสี่ เราก็ต้องเราก็จะฟาร์ม เอ หก ต่อไปนี่แหละมันยังคุ้มค่าตลอดไปนะครับยังคุ้มค่าแบบหนักมากนั่นเองเว้นแต่สภาพเรากระเหี้ยนกระหือรือในการหาตัวเด็กด้วยเราก็จะไปฟาร์มด่านเอานะครับแต่ถ้าเกิดว่าในเรื่องของ อี เอ็กซ์ พี เอ หก จะเท่ากับ เอ สิบสี่ ดังนั้นโยกมาฟาร์มนี้ซะตอนนี้เนี่ยผมถึงด่านที่ เจ็ด ผมก็มานั่งฟาร์ม เอ หก นี่แหละครับยาวๆเลยมันเป็นอะไรที่สุโก้ยมากของดีสุดๆนะครับไปฟาร์มกันได้นะก็คือ สิบ รอบเนี่ยเราก็จะได้ตัวเด็กเนี่ยจากเลเวลหนึ่งเนี่ยไปถึง สามสิบ แล้วนะก็คือเราลงทุนไป ห้าสิบ รูบี้เราได้กลับมา แปดสิบ รูบี้แล้วกำไร สามสิบ รูบี้แบบชัดเจนเน้นๆและก็สามารถเอาตัวเด็กนั้นไปอัปเกรดดาวให้กับตัวหลักได้แบบสบายใจแล้วเพราะว่าเราใช้งานตัวเด็กได้อย่างคุ้มค่าแล้วนะครับเริ่มมาเนี่ยเราวางตัวละครแบบว่าเอาตัวกุ๊กกูเนี่ยวางเลยเรียงหน้ามาแล้วก็ให้ตัวแบกเราอยู่ตรงนี้แล้วก็เราก็ที่ต่อสู้ซ้ำนะครับเนี่ยเราก็ต้องมากดว่าการต่อสู้จะยุติลงเมื่อเมื่อต่อสู้แพ้นะครับอันนี้เนี่ยคือผมเนี่ยลง เอ หก ไปมันจะมีตาที่แพ้บ้างชนะบ้างนะครับก็ อัตราแพ้เนี่ยน้อยอยู่นะครับแต่ก็มีแพ้บ้างนะก็คือสามารถติ๊กออกไปได้นะครับแต่ถ้าเกิดว่าจริงๆแล้วเนี่ยเราควรจะ win rate ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับเพราะว่าทุกครั้งที่เราแพ้เนี่ยเราก็จะเสียกุญแจไปด้วยนะมันอาจจะทำให้เราไม่กำไรแบบเต็มเม็ดเต็มหน่วยขนาดนั้นนะครับแต่ตอนนี้คือผมฝืนได้เท่านี้ผมก็เอาไว้เท่านี้นะครับแล้วก็ติ๊กเติมกุญแจ โดยใช้เนี่ยเติมกุญแจโดยใช้กล่องกุญแจอัตโนมัติเนี่ยออกไปด้วยนะครับนี่ผมติ๊กออกติ๊กออกอย่างนี้แล้วก็มาฝั่งที่เปลี่ยนตัวอัศวินอัตโนมัติเนี่ยผมก็กดติ๊กไปตอนแรกคือมันยังไม่ให้อย่างนี้นะเราก็กดติ๊กเข้าไปนะครับประมาณนี้แล้วก็เรียงลำดับ skill ก็เรียงไปเลยครับหนึ่ง สองนะแล้วแต่ว่าเราเล่นตัวอะไรถ้าเลก็อาจจะเป็นสอง หนึ่งแล้วแต่นะครับจริงๆก็ กดกดไปก็ได้หมดนะครับโหมดเร่งความเร็วปกตินะครับผมก็ตั้งค่าไว้ประมาณนี้นะเออประมาณนี้ถ้าเกิดว่าเราอยากจะได้ detail กันหน่อยนึงเผื่อใครอยากได้ detail นะครับเราก็จะมาเล่ากันต่อในส่วนของ detail ลึกเข้าไปอีกว่าเฮ้ยมันกำไรยังไงและก็มันเป็นประโยชน์ต่อต่อไปได้อย่างคุ้มค่าจริงๆยังไงนะครับโอเคเราจะมาอธิบายกันเลยดีกว่าอันนี้คือเมื่อกี้คือรวบรัดให้จบไปแล้วนะครับถ้าเกิดว่าใครอยากจะรู้นะครับเหตุผลก็มาตรงนี้เลยนะครับผมขออนุญาตใช้ตรงนี้เป็นตัว อ่าวัดนะครับเป็นตัวแบบว่าใกล้เคียงง่ายๆนะครับแล้วก็เปอร์เซ็นต์เนี่ย อี เอ็กซ์ พี เนี่ยอาจจะต่างจากเพื่อนๆเล็กน้อยนะครับเพราะว่า ไอ ดี ของเพื่อนผมเนี่ยคือได้เติมแพ็คข้างบนไปแล้วนะครับที่ทำให้อ่า อี เอ็กซ์ พี เนี่ยเพิ่มขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะโดยปกติแล้วเนี่ยเมื่อเราดันแบบว่าฟาร์มด่านเจ็ดแล้วนะใช่ไหมครับเราจะได้ อี เอ็กซ์ พี อยู่ที่ หนึ่งพั พันสามสิบสี่ นะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเราฟาร์มมาถึงด่านที่ สิบเอ็ด เราจะได้ อี เอ็กซ์ พี หนึ่งพันหนึ่งร้อยหกสิบหก ทำไมผมถึงไม่พูดด่าน แปด ด่าน เก้า ด่าน สิบ เลยล่ะ เพราะว่าทั้งหมดด่าน ด่าน เจ็ด ด่าน แปด ด่าน เก้า ด่าน สิบ เนี่ย คือเมื่อหารจำนวนรอบแล้วเนี่ย การทำให้ตัวเด็กเลเวลหนึ่งถึงเลเวลสามสิบ เนี่ย มันก็ยังเป็นรอบเท่าเดิมนะครับ มันก็คือได้เหมือนกันเลยนะ คือ เจ็ดถึงสิบ เนี่ย มันมีค่าเท่ากันนะครับ แต่ผมจะเอาอันที่น้อยที่สุดมาเป็น base ให้นะ แต่ว่าใครดันไปได้ก็ดันไปได้นะครับ แต่จริงๆคือถ้าเกิดว่า ยังไม่ถึง สิบเอ็ด ก็ไปฟาร์ม เอ ห้า เอ หก ซะนะครับ ง่ายสุดแล้ว ตัดด่าน เจ็ด ไป ตัดด่าน ตัดตั้งแต่ สิบ ลงไปอ่ะ ไม่จำเป็นต้องฟาร์ม ไปฟาร์ม เอ ห้า เอ หก นะครับ อันนี้คือแค่เทียบ อี เอ็กซ์ พี เฉยๆเนาะ ให้ดูว่ามันได้ต่างกันนั่นเอง ต่อมานะครับ ในเมื่อด่านที่ สิบเอ็ด นะครับ ขีดหนึ่ง ด่านที่ สิบเอ็ด ได้ หนึ่งพันหนึ่งร้อยหกสิบหก อี เอ็กซ์ พี นะ แล้วก็ด่าน เอ ห้า ที่ผมแนะนำให้ไปฟาร์มเนี่ยได้ หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบ อี เอ็กซ์ พี ก็คือ อี เอ็กซ์ พี เนี่ยมันใกล้กันมากๆนะครับ ก็คือตกรอบแล้วเนี่ยเราต้องฟาร์มทั้งหมด สิบสอง รอบเท่ากันอยู่ดีเนาะ ไม่ว่าจะเป็นด่าน สิบเอ็ด หรือ เอ ห้า เราก็จะต้องฟาร์ม สิบสอง รอบ เพื่อจะทำให้ตัวเด็กเนี่ยจากเลเวลหนึ่งมาเลเวลสามสิบ นะครับ ใช้รอบเท่ากัน ต่างกันก็คือด่าน สิบเอ็ด เนี่ยมันยากกว่า <laughs> เออ ยากกว่ามากๆ แล้วก็ได้ตัวเด็ก อะไรอย่างเงี้ย อืม ส่วน เอ ห้า เนี่ยมันจะง่ายกว่ามากๆ และเราสามารถฟาร์มได้เร็วกว่ามากๆ นะครับ แล้วก็เอาของไปแลกนะ ก็คือคนละหมัด แต่ถ้าเทียบกับ อี เอ็กซ์ พี เนี่ยมันได้เท่ากันเลยนะ แล้วก็ต่อมานะครับ ความแตกต่างในส่วนของ เอ ห้า และ เอ หก นะครับ เอ ห้า จะได้ อี เอ็กซ์ พี หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบ และ เอ หก มันจะได้ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ นะครับ ต่างกัน หนึ่งร้อย นะ ต่างกัน หนึ่งร้อย เนี่ยเป็นค่าที่มากนะครับ มันจะทำให้ลดจำนวนรอบเราลงไปได้เลย จากปกติการที่จะทำให้ตัวเด็กเลเวลหนึ่งถึงสามสิบ ในด่าน เอ ห้า เนี่ยจะใช้ทั้งหมด สิบสอง รอบใช่ไหมครับ เอ หก เนี่ยจะลดเหลือ สิบ รอบนะครับ กำไรเราเนี่ยจะมากขึ้นกว่าเดิมด้วยนะ แล้วส่วนวิธีอะไรในการเช็คว่า เฮ้ย ตรงนี้คือกำไร ตรงนี้คือไม่กำไรนะครับ ขอใช้ตัวนี้เป็นตัวอิงเลยดีกว่านะครับ คือปกติแล้วเนี่ยเราจะสามารถซื้อกล่องที่สามารถแลกกุญแจได้นะครับ เนี่ยจากตรงที่ร้านค้านี้นะ นี่
私みたいに素敵な品がたくさんありますよ。
แล้วก็ร้านค้าแลกเปลี่ยนครับ รูบี้นี้ นะครับ มันจะใช้ ห้าสิบ รูบี้นะครับ ในการรับ หกสิบ ชิ้นนะ แล้วก็การลงหนึ่งครั้งในดันกิจกรรมเนี่ยมันใช้ หก กุญแจ แปลว่ากล่องนี้เนี่ยครับ ห้าสิบ รูบี้สามารถลงด่านได้ สิบ รอบนั่นเอง ตีแบบง่ายๆเลยนะครับ เนี่ยพอลงด่านได้ทั้งหมด สิบ รอบเนี่ย คือเนี่ยถ้าเกิดว่าเราฟาร์ม เอ หก สิบ รอบ ตัวละครเด็กเราเนี่ยจะ หนึ่งถึงสามสิบ ได้ภายใน สิบ รอบเลย มีทั้งหมด สี่ ตัว เราก็ได้ทั้งหมด แปดสิบ รูบี้ แปลว่าเราลงทุนมาไอ้ ห้าสิบ รูบี้ เราได้กลับมา แปดสิบ รูบี้ กำไร สามสิบ รูบี้แบบชัดเจนเลยนะครับ อันนี้คือกำไรแบบชัดเจนตรงๆง่ายๆเลยสำหรับ อ่า กรณีในการลง เอ หก หรือว่าด่านที่ สิบสี่ แต่ถ้าเกิดว่าลงไหวแค่ เอ ห้า มันก็ยังเป็นกำไรนะครับ คือกำไร สิบสี่ บาทต่อรอบนะ แต่เราต้องซื้อทั้งหมด หนึ่งพัน นะครับ ซื้อทั้งหมด ยี่สิบ กล่อง หนึ่งพัน รูบี้เท่านั้นนะ ประมาณนี้แล้วกัน ผมคำนวณ สมองผมไหลไปแล้วนะครับ แล้วก็ต่อมานะครับ วิธีการคำนวณนะว่าเราจะได้กำไรจริงๆจากการลง เอ ห้า นะครับ เราจะมาคำนวณแบบชัดๆช้าๆกันนะ คือเราเอาเครื่องคิดเลขขึ้นมากันก่อนนะครับ เราใช้ทั้งหมด ห้าสิบ รูบี้ต่อ หนึ่ง กล่อง และเราซื้อได้ทั้งหมด ยี่สิบ กล่องต่อ หนึ่ง วัน แปลว่าเราจะใช้ทั้งหมด หนึ่งพัน รูบี้ในการรับ ยี่สิบ กล่องนะครับ และแต่ละกล่องเนี่ยมันเปิด หนึ่ง ครั้งได้กุญแจมา หกสิบ กุญแจ แปลว่า ยี่สิบ คูณ หกสิบ ก็จะได้ทั้งหมด หนึ่งพันสองร้อย กุญแจ และ หก กุญแจจะลงดันได้ หนึ่ง รอบ แปลว่าเราสามารถลงได้ทั้งหมด เอาไปเอา หนึ่งพันสองร้อย ไปหาร หก นะ สองร้อย รอบนะครับ และการที่เราจะลงได้จนกว่าจะได้รูบี้มาเนี่ย ในส่วนของการลง เอ ห้า นะ เราต้องใช้ทั้งหมด สิบสอง รอบ จะทำให้ตัวละครเด็กของเราเนี่ย เลเวล หนึ่ง ไปถึง สามสิบ ได้นะครับ แปลว่าทุกๆ สิบสอง รอบก็จะได้ หก แปดสิบ รูบี้ สิบสอง เนี่ยจะคิดว่า หนึ่ง ลูปแล้วกันนะครับ สิบสอง คิดจะเป็น หนึ่ง ลูปที่จะได้ แปดสิบ รูบี้นะ แปลว่า สองร้อย รอบเนี่ย เราต้องหา สิบสอง นะครับ หา สิบสอง มา มันก็จะเหลือทั้งหมด สิบหก รอบ สิบหกจุดหกหก ตีตกบัตรตกลงมา เหลือ สิบหก รอบที่เราจะได้ แปดสิบ รูบี้นะ สิบหก คูณ แปดสิบ ก็จะได้ หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบ นะครับ เมื่อเราลงไปทั้งหมดเนี่ย เราจะได้ทั้งหมด หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบ ในการลงทุน หนึ่งพัน รูบี้ แปลว่าเรากำไร สองร้อยแปดสิบ รูบี้ นะครับ <laughs> นะ แล้วก็ไปหาจำนวนรอบนะ แล้วจำนวนรอบเนี่ยก็คือเราลงไป สิบหก รอบนะ ก็ สองร้อยแปดสิบ หาร สิบหก
มันจะได้กำไรต่อรอบคือ สิบเจ็ดจุดห้า รูบี้ต่อรอบนะครับ น่าจะประมาณนี้ คือเลข สิบสี่ เนี่ยคือน่าจะคำนวณผิดตั้งแต่ตอนแรกนะคือเอาเป็นว่ามันกำไรนะครับ
ก็คือเนี่ย
ลงทุนไปพันหนึ่งได้กำไรมา สองร้อยแปดสิบ แน่นอนนะครับ
กำไร สิบสี่ ไม่ก็ สิบเจ็ด เฮ้ย หัวผมหมุนหมดแล้ว ผม ผมคำนวณเอง หัวผมยังหมุนเลย <laughs> แย่ละ ต้องขออภัยนะครับ แต่เอาเป็นว่ามันกำไรนะ ลง เอ ห้า ทั้งหมดกี่รอบมันก็ยังกำไรอยู่ ก็คือไปซื้อมาลงทุนซะ ทั้งหมดนี้ พันหนึ่ง เราก็กำไร สองร้อยแปดสิบ หรือกำไร หกร้อย อยู่ที่ว่าทีมเราไหวไหมนะครับ อันนี้ก็คือ ประมาณนี้ เหี้ยสมองผมระเบิดไปละ แต่ความจริงเนี่ย ก็มันไม่ใช่แค่เอารูบี้เฉยๆนะ ความคุ้มค่าแฝงเนี่ยมันมีอะไรบ้างนะครับ หนึ่งเลยคือการที่เราจะผ่านด่านสูงต่อไปได้เนี่ย เราก็ต้องอัพดาวของอัศวินนะครับ อัพดาวของตัวละครเรานะ ตีบวกของตัวละครเรานะ ก็คือเราจะได้กดแบบว่าอัพเลเวลได้อย่างสบายใจนะครับ อย่างเช่นเรากดอัปเกรดเนี่ย ตัวละครเนี่ยคือบอกเลยว่าตัวละครเลเวลหนึ่งกับตัวละครเลเวลสามสิบเนี่ยมันให้เปอร์เซ็นต์ที่เท่ากันนะครับ เนี่ยครับ อย่างเช่นอันนี้เนี่ยตัวละครเลเวลหนึ่งให้แบบว่าอัตราเกรดคือ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหมครับ ตัวละครเลเวลสามสิบ ก็ ยี่สิบห้า เหมือนกันนะครับ ก็คือแบบว่าต่อให้เลเวลไหนเนี่ย rate การอัปเกรดเนี่ยมันก็เท่ากันนะครับ ต่างกันที่ว่าถ้าเรามีตัวเด็กอยู่แล้วเนี่ย คือทรัพยากรตัวเด็กเนี่ยมันก็ไม่ได้เยอะขนาดนั้นนะครับ เราเอาตัวเด็กเนี่ยไปปั่นให้เกิดประโยชน์สูงสุดมากที่สุดก่อน ก็คือเอาตัวเด็กเนี่ยไปหารูบี้ก่อน แล้วค่อยเอามาอัพตัวนะครับ นี่คือประโยชน์สูงสุดแล้วนะ ส่วน เอ ห้า นะครับ เอ หก เอ ห้า เนี่ยอาจจะใช้ตัวนี้นะครับ เลในการผ่านได้แบบสบายๆนะครับก็ลองไปดูกันได้นะครับ
誰も私からは逃れられないわ。
ก็ สมองผมไหลเป็นเหลวเป๋วแล้วอะนะครับ เดี๋ยวก็คงจะต้องไปนั่งอัดนั่งฟังกันอยู่อีกรอบนึงว่าเข้าใจหรือเปล่านะครับ ผมอัดซ้ำมาสามรอบแล้ว ครั้งนี้เป็นครั้งที่ผมอธิบายอัดคลิปบ่อยแบบอัดคลิป อัดคลิปวนอยู่นานมากอะ เพราะว่าสมองผมมันไม่ตื่นวันนี้ตื่นเช้ามากนะครับ แล้วก็เลยอัดมาให้ด้วยนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ หวังว่าคงจะเข้าใจกันนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ขอบคุณมากนะครับที่เข้ามารับชมในจุดนี้นะครับ นะฮะ หวังว่าจะเข้าใจกันนะครับ มีความคิดเห็นยังไงก็เข้ามาพูดคุยกันได้นะครับ เข้ามาเติมเข้ามาแต่งกันได้นะครับ เข้ามาเสริมกันได้นะครับ สำหรับวันนี้ผมรีวิวก็ต้องลาไปก่อนแล้วนะครับ เข้ามาพูดคุยกันได้นะครับ ทุกวันจันทร์อังคารพุธแล้วก็วันศุกร์นะครับ แบบไลฟ์สดนะ ผมก็ไลฟ์สดอยู่เป็นประจำนะครับ ก็เข้ามาพูดคุยทักทายกันได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นเกมอะไรนะครับ ถ้าเกิดว่าชอบคอนเทนต์ประมาณนี้นะครับ อยากให้ผมทำเกี่ยวกับอะไรอีกก็สามารถกดติดตามกันไว้ได้นะครับ สำหรับวันนี้ผมต้องลาไปก่อนแล้วนะครับ ไว้เจอกันใหม่ครับ ขอบคุณมากครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ